สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า พาเข้าครัวเฮ็ดข้าวต้มพี่น้อง ทำข้าวต้มสูตรของคนป่วย เฮาก็สิเอาน้ำใส่หม้อไปต้มไว้ก่อนพี่น้อง น้ำใส่หม้อต้ม แล้วก็จะตามด้วยกระเทียม รากผักชี คือสูตรทำข้าวต้มให้คนครัวนี่ ให้คนป่วย บ่แม่นคนครัว ให้คนป่วย ใกล้เคียงกับแกงจืด แต่เฮาสิบ่ใส่พริกไทย เพราะว่าคนป่วยบางคนบ่กินเผ็ดเนาะ หรือว่าข้าวต้มสูตรนี้เด็กน้อยก็กินได้พี่น้อง เด็กน้อย 6 เดือนขึ้นไปเด้อ เริ่มกินข้าว แล้วก็คนแก่ สำหรับคนแก่ คนปวดแข้วปวดฟันกินได้ เริ่มเลยพี่น้อง เอาต้มน้ำก่อน ส่วนผสมของเฮาเนาะพี่น้อง หมู อันนี้ตับเด้อพี่น้อง ตับ อันนี้ ตับเอาไปลวกสุกแล้ว เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็หมูบด กวางตุ้ง กวางตุ้ง ฟักทอง เอ้ย ไม่ใช่ แครอท ฟักทอง ผักชี ผักชี ต้นหอมพี่น้อง อันนี้รายการนี้ใส่สุดท้ายหมู่ อันดับแรกเฮาสิใส่กระเทียมก่อน ปกติสิใส่หอมแดงเนาะ มื้อนี้มีต้นหอม หอมสด สิใส่หอมสดพี่น้อง กระเทียม กระเทียมจีนสิปอกบ่ยากปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาทุบๆ สิ เปลือกมันก็สิหลุดออกพี่น้อง พอทุบแล้วเฮาก็ปาดตรงหัวนิดนึง เปลือกเพิ่นก็สิหลุดร่อนออก หั่นจั่งใดก็ได้เด้อพี่น้อง หั่นเป็นแว่นเป็นหยังก็ได้ เพราะว่าเพิ่นลงไปหม้อแล้วเพิ่นก็สิเปื่อย ใส่หม้อไปเลย ส่วนผสมเครื่องปรุงของเฮากะมีเกลือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แค่นี้แหละพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็สิใส่เกลือลงไปก่อน กะเอาเด้อพี่น้องเกลือ เพราะว่าไอ้ กะบางคนก็กินบ่เค็ม บางคนก็กินเค็มเนาะ เดี๋ยวหั่นหอมไว้ก่อน สิบ่ได้เกะกะ แต่ว่าหอมนี่สิใส่ทีหลังหมู่พุ้นน่ะพี่น้อง นี่หั่นสั้นแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าไอ้ต้นหอมนี่เวลาเพิ่นเปื่อยเพิ่นก็บ่ยุ่ยคือกันเด้ เดี๋ยวเอารากผักชีใส่ไอ้ เมื่อกี้ลืมเอาใส่หม้อเนาะ ที่จริงต้องใส่พร้อมกันกับกระเทียมเด้อพี่น้อง หอมหินหิน คิดอยากยำเด้พี่น้อง ได้กลิ่นได้หอมต้นหอมผักชีแล้ว สองต้นได้หลายบ่โล มันงามเนาะ หม้อเดือดง่ายๆ พี่น้อง เราก็สิใส่หมูบด หมูบดใส่ไปก่อน เพราะว่าเพิ่นสิได้เคี่ยวน้ำหวานออกมา แล้วก็สิตามด้วยแครอท แครอทสิหั่นเป็นแว่นเด้อพี่น้อง ผ่าเคิ่ง ว้าว อุตส่าห์ว่าสิผ่าเคิ่ง เอา อยากหลุด ให้มันหลุดไปซะ มันสิได้ผ่าเคิ่งสองไอ้ชิ้น แล้วมันก็สิออกมาเป็นสี่ชิ้นเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ใช้เวลาหลาย หั่นเทื่อเดียวได้สี่ชิ้นเลยนี่ ใส่หม้อไปเลย สิใส่ประมาณเกือบครึ่ง เกือบลูกหนึ่งเลยล่ะพี่น้อง สีสันสิได้ออกมาเป็นสีส้ม สีเหลือง สีเขียวผัก สีส้มแครอทพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยก้าน ก้านกวางตุ้งนี่สิใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหั่นอันนี้แล้ว แม่ นุ สิปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิยาวไป มันจะมีไอ้ช่วงนี้มันก็สิมีแต่หั่นผัก หั่นผักทุกอย่าง หั่นผักแล้วเฮาเอาไปต้มตุ๋น ต้มตุ๋นให้เพิ่นเปื่อย ให้เพิ่นเปื่อยแล้วก็ พอผักเปื่อยแล้วก็จั่งเอาข้าวที่เฮาหุงไว้ลงไป ประมาณ 10 นาทีนี่แหละ พอข้าวได้ที่หรือมันเปื่อยแล้ว ข้าวมันยุ่ยแล้วก็ เฮาก็ปรุงรส อันใดที่ใส่ตามหลังก็ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปไอ้ตอนจบพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน มาเบิ่ง EP 2 ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปค่ะ